ทิศทางไทยสินค้าชุมชนเพื่อสังคมแบ่งปัน ทุเรียนทอดกรอบเกรดพรีเมียมจากชาวบ้านจังหวัดระยองคัดสรรทุเรียนระยองคุณภาพมั่นใจได้หอมกรอบไม่อมน้ำมันเพราะเมื่อทอดเสร็จนำมาอบลมร้อนเพื่อไล่น้ำมันออกอีกครั้งรับประกันความพรีเมียมขนาด200 กรัมห่อละ299 บาท
สุดท้าย เมื่อวานตกหล่นมานะข่าวนี้คุณปุณา
ค่ะ
ตกหล่นมาแต่ว่าขอวันนี้เกินเวลาอีกสัก5 นาที
ค่ะ
คือจริงๆเป็นข่าวมา 3-4 วันแล้วแหละนะแถลงมาตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาคมนะ
ค่ะ
อันนี้โครงการนี้นี่จริงๆนี่ดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์ เข็นนะผลักดันมาตั้งแต่ปี 63นั่นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่อยมาจนถึงนี่แหละครับ เพิ่งมีการแถลงโดยศาสตราจารย์สุภชัย ปทุมนากุลรองปลัดกระทรวงอวนะกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
ค่ะ
รองปลัดสุภชัยหรือเขาเรียกว่ารองแก้วนะ นี่ก็เป็นคนหนุ่มรองปลัดหนุ่มอนาคตไกลนี่ ก็ได้แถลงเรื่องมติยกเลิกการกำหนดเวลาเรียนปริญญา ในทุกระดับอุดมศึกษา นะเพื่อตอบโจทย์การเรียนของนักศึกษา คือที่กำหนดว่า ปริญญาตรีต้อง
อยู่ไม่เกิน8ปีปริญญาโทนะคะ
ไม่เกิน
ไม่เกิน2ปี แล้วก็
5สิ
ไม่เกิน5ปีนะคะปริญญาเอกนะคะอันเนี้ย3ปีแต่ไม่อ๋อมันจะมีด้วยนะคะปริญญาตรีเนี่ยก็คือปกติต้องเรียน4ปีแต่เกินได้เนี่ยไม่เกิน8
คือปริญญาตรีนี่ 4เขากำหนดไว้4นะถ้าเรียนเกิน8
แต่ว่า
ปีนี่รีไทร์
ใช่แต่ปริญญาโทเนี่ยก็ให้เรียนได้อยู่ที่2ปีแต่ถ้าคือเรียนไม่จบติดอะไรเนี่ยก็ให้ได้ไม่เกิน5ปีนะคะส่วนปริญญาเอกเนี่ยก็กำหนดไว้ที่3ปีแต่ถ้าติดอะไรเรียนไม่จบก็ได้ไม่เกิน6ปีแบบนี้เป็นต้น
อันนี้แหละเขาก็เลยมีผลักดันให้มีการเปลี่ยนแปลงทีนี้มันต้องไปแก้ไขกฎกระทรวงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือท่านศาสตราจารย์ดร.สุภชัยปทุมนากุลรองแก้วที่ว่านะ
ค่ะ
ก็แถลงความคืบหน้าเมื่อวันที่ 27 นะฮะ
อืม
อยากให้ฟังเสียงจริงๆเสียงนี้เนี่ยไป search ดูได้ในกระทรวงอวนะใน Facebook ของกระทรวงนะ
ค่ะ
แถลงนี่เป็น10 นาทีนะเขามีคนสัมภาษณ์
อืม
แต่ว่าเห็นว่าทีมงานตัดมาสัก2 นาที 3 นาที
ใช่ค่ะ
ไปฟังกันนิดหนึ่งอันนี้จริงๆก็เป็นหนึ่งในผลงาน12 เดือน 12 ดีที่ดร.
อืม
อเนกเจ้ากระทรวงเนี่ยแถลงเอาไว้เราเคยนำเสนอไปครั้งหนึ่งแล้วนะคุณปูนา
ค่ะ
แต่เราไม่ได้พูดรายละเอียด
อืม
วันนี้ลองไปดูสักนิดหนึ่งพอเป็นน้ำจิ้มนะเรื่องของการปลดล็อกเรียนตรีโทเอกแบบไม่มีรีไทร์นี่
ค่ะ
เป็นอย่างไรไปฟังจากรองสุภชัยครับ
ระบบการศึกษาไทยอุดมศึกษาเนี่ย
ค่ะ
เราก็พูดถึงตั้งแต่ป.ตรีป.โทป.เอกระยะเวลานานมากแล้วเราก็จะบอกว่าป.ตรีเนี่ยเรียน4ปีแต่ห้ามเกิน8ปีถูกไหมครับแล้วก็
ค่ะ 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 ปอโท
ป. โทเนี่ย2ปีไม่เกิน5ปีป.
ค่ะ
เอกเนี่ย3ปีไม่เกิน6ปีอันนี้ก็คือ
ค่ะ กำหนดระยะเวลา
กำหนดเอาไว้คือหมายความว่าถ้าถึง8ปีแล้วไม่จบก็ต้องรีไทร์นะครับคือเราก็กำหนดกันมาอย่างนี้ตั้งนานนานมากแล้วก็ด้วยเหตุผลว่าเราก็พยายามที่จะให้เด็กเนี่ยรีบเรียนรีบจบเพื่อไปทำงานนะครับทุกวันนี้โลกมันก็เปลี่ยนนะครับผมด้วยเทคโนโลยีก็เปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนสังคมก็เปลี่ยนนะที่เราจะพัฒนาคนเนี่ย
รีไทร์ อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็เข้าสู่ความที่เราเรียกว่ามันอาจจะเป็น lifelong learning
อ
ต้อืงมีการเรียนรู้ตลอดชีวิต
ม อืม
ซึ่งการที่ไปกำหนดระยะเวลาแบบนั้นเนี่ยบางทีมันก็อาจจะไม่ตอบของการพัฒนาคนใช่ไหมฮะเพราะ
ไม่ตอบโจทย์ อืมค่ะ
เด็กอาจจะระหว่างเรียนอาจจะไปทำงานหรืออาจจะไปหาประสบการณ์ในชีวิตในเรื่องอื่นๆแล้วก็กลับมาเรียนใหม่ว่าตามความจริงเนี่ยในการเรียนรู้สมัยปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ไปเรียนห้องเรียนไปฟังเลคเชอร์อย่างเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เขาอาจจะต้องออกไปทำงานไปทำกับภาคเอกชนอาจจะไปเดินทางท่องเที่ยวเพื่อหาประสบการณ์
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะ เรียนรู้ตัวเองแล้วตอนกลับมาเรียนหนังสือเนี่ยมันก็อาจจะได้สิ่งใหม่ๆมากขึ้นเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือเป็นสาเหตุที่สำคัญเราก็เลยคิดว่าระยะเวลาเนี่ยมัน
มันไม่ใช่ปัจจัยสำคัญละ
ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญแต่มันยังมีประเด็นนี้นะอันนี้เราก็จะคุยกันอยู่ก็จะมีคนเข้าใจผิดบอกว่าต่อไปไม่มีรีไทร์จริงๆไม่ใช่นะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ยังไงคะ
คือ ถ้าเรียนไม่ดีแล้วเกรดไม่ถึงยังไงก็ retire นะเพียงแต่ว่าถ้าเรียนได้แต่ว่าไปถึงระยะเวลาที่กำหนดแล้วไม่จบเนี่ยอันเนี้ยยังเรียนต่อได้ความหมายของเราคืออย่างนั้นนะ
อ้าว ค่ะ ค่ะ อ่า อ่าน้องๆฟังให้ดีนะคะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวจะลืมตัวกัน
เดี๋ยวจะคิดว่า
เรียนยังไงก็ได้
เรียนยังไงก็ได้นะไม่ได้
ไม่ retire แล้วชีวิตนี้ไม่ต้องกลัวโดน retire จากมหาลัยยังมี retire
ฮะ ยังมี retire ถ้าเกิดเกรดไม่ถึงนี่ยัง retire เพียงแต่ว่าระยะเวลาไม่ใช่ปัญหา
ก็ยัง ค่ะก็ยังมีปัจจัยเรื่องเกรดเป็นสำคัญ
ถูกต้องครับ
แต่เรื่องระยะเวลาก็แล้วแต่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วแต่ว่าแต่ละมหาลัยด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็จริงสิ่งที่เราเรียกว่าปลดล็อกเนี่ยก็คือปลดล็อกจากกระทรวง
ค่ะ ค่ะ
นะว่าจากคณะกรรมการมาตรฐานอุดมศึกษาว่า เราไม่มีกรอบของเวลานะแต่ว่ามหาลัยก็อาจจะไปกำหนดเงื่อนไขของมหาลัยเอาเองได้นะครับถ้าบอกว่าไม่มีเวลาซะเลยเนี่ยมันก็อาจจะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเป็นผลเสียเพราะว่าถ้ายังเรียนหลักสูตรนี้ แล้วก็10ปี20ปีไม่จบเนี่ยหลักสูตรนี่มันอาจจะล้าสมัยไปแล้วนะหรือบางอย่างเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับการทักษะ
อ๋อ ทักษะ ค่ะ
นะเช่นทางด้านการแพทย์ซึ่งมันต้องมี
ค่ะ
skill ต้องมีอะไรหรือเป็นทางวิศวะซึ่งมันต้องเทคโนโลยีมันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลามหาวิทยาลัยหรือหลักสูตรเขาอาจจะไปกำหนดเงื่อนไขบางอย่างไว้อันนี้ก็เป็นเรื่องของเขา
ค่ะ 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 ค่ะ
เพียงแต่เราบอกว่าเราไม่ม
เราไม่มีเรื่องเวลา
ีเกณฑ์ตรงนี้ให้
ค่ะ
ระบบการศึกษาไทยอุดมศึกษาเนี่ย
ท่านผู้ชมที่สนใจนะคุณปูนา
ค่ะ
เราก็พูดถึงตั้งแต่ป.
ก็ไป search ดูได้ใน Facebook ของกระทรวงอวนะครับ
ตรีป.โทป.เอก
ค่ะ
นี่ก็เป็น คำสัมภาษณ์ของศาสตราจารย์ดร.สุภชัยปทุมนากุลนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้ก็อยู่ที่คณะกรรมการกฤษฎีกา
อืม
ก็ต้องไปดูข้อกฎหมายนะ คือไม่ต้องถึงไปเป็นพรบอะไรหรอกก็ไปแค่แก้กฎกระทรวงหลักเกณฑ์กติกาต่างๆแล้วก็ ประกาศใช้กันนะฮะอันนี้ก็น่าสนใจเป็นหนึ่งในผมคิดว่านอกเหนือจากโครงการมหาลัยสู่ตำบลโครงการโน้นโครงการนี้แล้วเนี่ยนะผมว่าอันนี้แหละที่คนพูดถึงเยอะมากนักศึกษาเขาเฮกันนะ
ค่ะ อืม
บางคนเนี่ยโอ้โห ถ้าเป็นอย่างนี้นี่บางคนนี่จะเสียสิทธิ์อยู่แล้วนะ
อืม
เพราะบางคนเนี่ยเรียน มา บังเอิญมันได้ทำธุรกิจแล้วมันต้องไปเรียนไม่ได้นี่
อืม
แล้วเขาต้องทิ้งโอ้โหเสียอุตส่าห์เรียนมาตั้งปีครึ่งจะจบอยู่แล้วจะทำ ดุษฎีนิพนธ์อยู่แล้วอย่างนี้หรือทำวิทยานิพนธ์อยู่แล้วนี่เขาเสียโอกาสแบบนี้ดีนะครับ
อืม ค่ะ
แต่มีกติกานะครับไม่ใช่ว่าเรียนกันชิวๆสบายๆนะเกรดไม่ถึงก็ไปได้ไม่ใช่นะฮะ
อืม ใช่ ใช
อย่างที่รองแก้วท่านพูดแล้วครับ
่ อืมแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยก็มองกันได้สองแบบบางคนก็เห็นด้วยแต่บางคนไม่เห็นด้วยก็มีเพราะว่าบางคนที่ดูเรื่องนี้แล้วก็มีออกไปอิงโยงการเมืองสักนิดนึงบางทีก็ไปเปรียบเทียบกับ
ก็ธรรมดา
เหล่าแกนนำที่ก็เรียนกันอยู่บางคนเนี่ย6 ปีแล้วอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นอะไรเงี้ยก็กลัวว่ามันจะเป็นการเปิดช่องทางทำให้กลุ่มกวนพวกเนี้ยเข้าไปปั่นอยู่ในวงการมหาลัยนานขึ้นหรือเปล่า
คือก็ เขาฟังกันมารอบด้านแล้วนะเขาฟังกันมาเยอะก็ธรรมดาแล้วก็คนทุกโครงการทุกงานแหละครับก็มีคนไม่เห็นด้วยหรือแล้วก็เห็นด้วยนะฮะแต่อันนี้นี่เขาก็ผ่านการศึกษาสำรวจวิจัยมาแล้ว
อืม อืม ค่ะ
ระดับพอสมควรนะครับ
อืม
ไม่งั้นมันก็ ไม่เดินทางมาถึงขนาดนี้นะฮะ
ใช
ก็อยากให้เดินหน้านะผมเชียร์โครงการนี้นะฮะดี
่ แล้วก็เห็นบอกว่ามีอีกอันหนึ่งที่จะปลดล็อกต่อไปแต่ว่ายังอยู่ขั้นของการพิจารณากันอยู่เห็นบอกว่า
ดี
อาจจะมีแบบปริญญาตรีเงี้ยอาจจะไม่ต้องถึง4 ปีแล้วอาจจะแค่2ปีก็ได้อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูว่าอยู่ขั้นระหว่างการพิจารณากันอยู่เพราะเขาต้องดูหลากหลายภาคส่วนประกอบ
ใช่ใช่ใช่ เขามี จริงๆรองแก้วก็พูดถึงนะคือก็มีหลักคิดอยู่
ใช่
คือไม่จำเป็นต้อง4
อืม
ปีหรอก2 ปีครึ่งจบก็ได้2
อืม
ปีก็ได้ อะไรก็แล้วแต่นะ
ใช่แต่ตอนนี้ที่มีอยู่แล้วคือ3 ปีครึ่งก็จบได้
ตอนนี้เนี่ยคือปลดทั้งข้างล่างข้างบนนะ
ค่ะ
ลองไปฟังละเอียดดูนะครับ
อืม
แต่อันนี้แหละครับมันก็ long life learning ที่ว่านะมันดีนะครับเอาละครับเราก็
ค่ะ
ส่วนใหญ่ของเราวิเคราะห์วิจารณ์การบ้านการเมืองกันนะฟังเรื่องแบบนี้บ้างมัน ก็ดีนะ
ค่ะ
โลกมันก็เปลี่ยนแปลงสังคมก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ
อืม
ที่ยังไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่คือตัวการเมืองบ้านเราแล้วครับ
ค่ะ
นะคนวิเคราะห์ก็เหนื่อยเหมือนกันนะฮะ <laughs> เวลาหมดเวลานะครับวันนี้ลากันไปก่อน
ค่ะ
วันจันทร์นะครับข้าจะว่าดร.เวทินกับน้องปูนา
ค่ะ
เดี๋ยวไปตกลงกับดร.เวทินว่า ผมควรจะมาวันไหนต้องขอลดวันนิดหนึ่งนะวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ line @shopsi.store ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ